สวัสดีค่ะทุกคน นี่ทรายจาก Penpisut Story นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ชีวิตติดมินิมอลซึ่งทรายทำคลิปนะคะ ที่เป็นคลิปที่หลายคนเรียกร้องมานะคะ แล้วก็ตรงกับช่วงที่ทรายนะคะกำลังจะจัดเก็บเสื้อผ้าพอดีนะคะทรายก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือคลิป How to ทิ้งนั่นเองค่ะสำหรับคลิป How to ทิ้งคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทรายทำขึ้นมาเพื่อที่จะ โชว์ทุกคนนะคะว่าทรายเนี่ยจัดเก็บนะคะสะสางโละเสื้อผ้ายังไงนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ทรายก็ได้มาจากหลาย ๆ ที่นะคะ ก็นำวิธีที่ทรายใช้ได้ผลเนี่ยมาบอกกับทุกคน และต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีที่ทรายบอกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ work สำหรับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเลือกข้อที่มัน work ไปปรับใช้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า how to ทิ้งของทรายเป็นยังไงค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะทรายจะแบ่งเป็น 3 part นะคะ part แรกนะคะก็จะเป็น part ที่ทรายเตรียมนะคะ ก็คือจะมีวิธีการแยกนะคะ ทิ้งจัดค่ะ part ที่2นะคะทรายจะแนะนำวิธีการเลือกทิ้ง part สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น part ที่เราเก็บเสื้อผ้าที่เราได้เลือกมาอย่างดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู part แรกกันเลยค่ะ part แรกนะคะก็จะเป็น part ที่ทรายเนี่ยเอาเสื้อผ้านะคะจากทุกที่ทุกแหล่งนะคะ ที่เราเก็บไว้เนี่ยมากองไว้บนเตียงนะคะ ถ้าใครไม่อยากกองไว้บนเตียงเนี่ยก็เอากองไว้บนพื้นก็ได้นะคะ วิธีการเนี่ยเราจะได้เห็นนะคะว่าเสื้อผ้าทั้งหมดของเราเนี่ยมีเยอะมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยมีกี่ชิ้นนะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นเสื้อยืดมีกี่ตัวอย่างเงี้ยนะคะ และการที่เราได้เห็นเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ ทุกคนมันจะทำให้เราแยกประเภทได้ง่ายขึ้นนะคะ ที่การแยกกลุ่มต่างๆของเสื้อผ้าเนี่ยหนึ่งนะคะจะเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ในชีวิตประจำวันปกติอยู่แล้วนะคะ2เสื้อผ้าตามฤดูนะคะ อาจจะเป็นฤดูหนาวที่จะมีเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อจัมเปอร์อะไรต่างๆนะคะ หรือไม่งั้นก็จะเป็น ประเภทของเสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้ใส่แต่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ อย่างเช่นชุดราตรีชุดไปเล่นสกี ชุดว่ายน้ำต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดคลุมท้องของคุณแม่ก็ได้นะคะ ที่เก็บไว้เผื่อว่าจะท้องลูกอีกคนนึงนะคะ มาถึง part ที่ 2 กันบ้างนะคะ part นี้ทรายเรียกว่า part how to ทิ้งนะคะ บอกถึงวิธีการที่ทรายใช้โละสะสางเสื้อผ้าหรือว่าทิ้งเสื้อผ้านั่นเองค่ะ1นะคะโละเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆออกไปนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นเหล่านี้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่เราเก็บมานานแล้วนะคะ แล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้แฟชั่นไม่ได้เหมาะกับตอนนี้แล้วนะคะ ถ้าเราตามเสื้อผ้าที่อินเทรนด์มากเกินไปเนี่ยเราจะซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากนะคะ ทุกคนจะทำให้เราต้องกลับมาโละเสื้อผ้านะคะ แล้วก็กลับไปซื้อเสื้อผ้าอีกนะคะ คือมันเป็นขั้นตอนที่ไม่มีวันสิ้นสุดอะค่ะทุกคนทรายก็เป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าตามเทรนด์บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตามเทรนด์เยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะเราก็เป็นคนธรรมดาเนาะบางทีเราก็อยากจะแฟชั่นบ้างนะคะ แต่เราก็เลือกตัวที่มันเป็นแนวของเราแล้วก็เหมาะกับสไตล์ของเราจริงๆค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช่สไตล์ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะแฟชั่นแต่ไม่ใช่สไตล์แล้วเราใส่แล้วมันไม่โอเคนะคะ เราก็ แยกออกไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะชอบเสื้อผ้าที่ใส่ยากๆนะคะ คือต้องมี detail นู่นนั่นนี่ แต่ตอนนี้คือเลือกเสื้อผ้าที่สวยเป็นสไตล์เรา แล้วก็ ใช้ได้จริงนะคะทุกคน เลือกเสื้อผ้าที่ ใส่ได้หลายๆแบบมากกว่าซื้อหลายๆตัวนะคะ ถ้าใครจะโละเสื้อผ้าตอนนี้ก็ดูเลยว่าเสื้อผ้าชิ้นไหนบ้างที่ฉันสามารถที่จะใส่ได้หลายๆแบบ อย่างเช่นเสื้อยืดสีขาวใช่ไหมคะ ทุกคนอาจจะใส่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนสีต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นกางเกงธรรมดาสีต่างๆ แล้วก็ใส่เสื้อคาร์ดิแกนทับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะทำให้เราเนี่ย ซื้อเสื้อผ้าได้น้อยชิ้นลง แล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการเก็บเสื้อผ้าค่ะ แล้วเสื้อผ้าที่ใส่ไม่สบายออกค่ะทุกคน เรารู้สึกอึดอัด หรือว่าบางตัวนะคะคัน คืออย่าไปเสียดายค่ะทุกคน ก็คืออาจจะทิ้งไปเลยนะคะ หรือว่าจะรีไซเคิลหรือว่าบริจาคต่อก็ได้นะคะ เราไม่ควรจะใส่อะไรที่มันไม่สบายแล้วเสียเงินซื้อแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราควรจะใส่อะไรที่มันทำให้เราสบายตัวนะคะ แล้วถ้าเราสบายตัวเนี่ยทรายคิดว่าเราสบายใจไปด้วยค่ะ ข้อนี้ทรายคิดว่าทุกคนจะต้องเป็นเหมือนทราย คือเสื้อผ้าที่ราคาแพงค่ะทุกคน เสื้อผ้าที่เราซื้อมาแล้วเราคิดแล้วนะคะ ว่าโอ๊ยฉันออมเงินซื้อเสื้อตัวนี้ฉันจะต้องได้ใส่ตลอดนะคะ แต่จริงๆแล้วคือซื้อมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะบางทีเราไปซื้อที่ร้านลองที่ร้านแล้วอุ้ยโอเคมากนะคะ พอกลับมาที่บ้านแล้วมันไม่โอเคคืนก็ไม่ได้นะคะ แนะนำนะคะว่าถ้าเสื้อตัวนี้ราคาแพงแล้วมันไม่ได้เหมาะกับเรา หรือว่าเราไม่ได้ชอบมันจริงๆ หรือว่าใส่แล้วไม่ได้สบายเนี่ยทรายแนะนำให้ทุกคน let it go นะคะ ถ้าเสียดายเงินมากก็อาจจะขายต่อหรือว่าให้คนที่เราสนิทมาก จะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดายเงินเยอะนะคะ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะบริจาคต่อก็ได้นะคะ ข้อ5นะคะก็คือการเลือกซื้อชุดชั้นในที่มันไม่ใช่ไซส์เราไม่เหมาะกับเรา ข้อนี้นะคะทรายแนะนำให้เลือกชุดชั้นในนะคะ ที่มันเป็นไซส์เราจริงๆเหมาะกับเรา เราควรจะรู้นะคะว่าชุดชั้นในเราเนี่ยมันไซส์อะไร เพราะว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญนะคะทุกคน แล้วก็ทรายแนะนำให้ลงทุนกับเสื้อในนิดนึง อาจจะไม่ต้องซื้อหลายตัว ซื้อประมาณให้มันพอดีนะคะ แล้วก็คุณภาพดีไซส์เราแล้วใส่ได้นานนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะถ้าใครจะโละทิ้งเสื้อผ้านะคะ มีเสื้อในที่ใส่ไม่สบายหรือว่าโครงมันแทงออกมาแล้วนะคะทรายแนะนำให้ทิ้งไปเลยค่ะทุกคน ข้อ6นะคะ เสื้อผ้าที่คับไป เสื้อผ้าที่หลวมไป แนะนำนะคะให้ทุกคนโละเสื้อผ้าเหล่านี้ออกไปนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่มันไม่เข้ากับสัดส่วนของเราค่ะทุกคน เมื่อก่อนทรายก็ไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องเสื้อผ้านะคะ ว่ามันมีผลกับเรายังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับได้อ่านมาเยอะ ได้ดูอะไรมาเยอะ แล้วก็ได้ลองมาเยอะนะคะ ก็คิดว่าการที่เราซื้อเสื้อผ้าใช้เงินซื้อเนี่ย มันควรจะเป็นเสื้อผ้าที่คุณภาพดีนะคะ ใส่แล้วเราดูดี ใส่แล้วเราสบายนะคะ การที่เรามีเสื้อผ้าที่ไม่ใช่ใส่เราค่ะทุกคน มันก็ทำให้ตู้เสื้อผ้าของเรารกบ้านรกสมองรกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้นะคะ ยกเว้นนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักขึ้นลงบ่อยๆนะคะทรายก็แนะนำว่าให้เก็บเสื้อผ้าเหล่านั้นไว้เผื่อว่าน้ำหนักขึ้นลงจะได้กลับไปใส่นะคะ
ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเสื้อผ้าตัวไหนที่มันขาดหรือว่า ซิปแตกนะคะ แล้วก็ซ่อมไม่ได้แล้วเนี่ยทรายก็คิดว่าควรจะโละนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นรูนะคะ ถุงเท้าที่โอ้โหเป็นรูขาดใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เป็นไหมพรมนะคะ แล้วก็มีขนขึ้นเยอะๆ แล้วมันดูไม่ดีแล้วทรายก็แนะนำนะคะว่าอาจจะโละทิ้งนะคะ หรือว่าอาจจะนำไปรีไซเคิลต่อก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเสื้อยืดนะคะจักแร้เหลืองแล้วเนี่ยทิ้งค่ะทุกคนไม่มีใครใส่ต่อแล้วค่ะแล้วก็ใส่ก็เหม็นด้วยนะคะใส่ก็จะ ทิ้งนะคะ4ตัวนี้นะคะหรือว่ารีไซเคิลนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็เป็นเสื้อผ้าสีฉูดฉาดทรายคิดว่าการที่เราใช้ไอเดียมินิมอลเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีเสื้อผ้าแต่สีโทนกลางๆสีทึบๆนะคะหรือว่าสีแบบค่อนข้างจะแอบ น่าเบื่อนิดนึงนะคะเช่นสีดำสีน้ำเงินสีขาวสีเทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทรายคิดว่า เราเป็นมินิมอลได้นะคะโดยการที่เราอาจจะเป็นคนที่ชอบสีฉูดฉาดแต่ว่าเรามีเสื้อผ้าแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะหรือว่ามีเสื้อผ้าพอดีนะคะกับที่เราจะต้องใช้อะค่ะทุกคนแต่ว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีโทนกลางนะคะเป็นสีฉูดฉาดเป็นเดรสที่มีลายดอกไม้อะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งทรายคิดว่าการแต่งเสื้อผ้าหลายๆสีเนี่ยมันก็ดูสนุกสนานดีนะคะโดยเฉพาะที่เมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนๆนะคะการใส่สีดำบ่อยๆมันก็ไม่เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมล่ะคะแต่สำหรับทรายเนี่ยทรายเป็นคนที่ชอบสีทึบๆอยู่แล้วนะคะหรือว่าสีขาวสี เทานะคะแล้วก็ใส่แล้วมัน เข้ากับเราค่ะทุกคนทรายคิดว่าไม่ควรจะโละเสื้อผ้าในสีสันที่คุณชอบนะคะข้อต่อไปนะคะเสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ทรายไม่ได้หมายความว่าเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่เนี่ยเราจะต้องทิ้งมันไปเลยนะคะแต่ว่าเสื้อผ้าตามฤดูนะคะเสื้อผ้าที่ใส่ตามโอกาสนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นชุดราตรีที่นานๆใส่ทีหรือว่าชุดว่ายน้ำนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชุดเล่นสกีอะไรอย่างเงี้ยทรายแนะนำนะคะให้เราหาที่เก็บนะคะเราก็ไม่ต้องเก็บรวมกับ เสื้อผ้าที่เราใส่ประจำวันนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตู้เต็มเกินไปเก็บไว้นะคะให้มันเป็น เซตเดียวกันนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะต้องใส่ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็หาที่สะดวกนะคะ การโละเครื่องประดับถ้าเราดูแล้วว่าคู่ไหนที่ไม่ใช่สไตล์ของเราเราก็แยกออกนะคะแล้วก็ ต่างหูอันไหนที่มันไม่ครบคู่แล้วมันเราไม่อยากจะ เก็บไว้นะคะเพราะว่ามัน mix and match กับคู่อื่นไม่ได้อย่างเงี้ยทรายก็แนะนำให้เอาแยกออกนะคะทิ้งนะคะทรายคิดว่าการที่เราซื้อต่างหูนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะคิดไปคิดมาโอ้โหมันก็เป็นราคาสูงเหมือนกันนะคะบางทีอะค่ะการที่เราลงทุนกับแค่บางชิ้นนะคะแต่ว่ามันเป็นชิ้นที่พิเศษจริงๆเนี่ยแล้วก็เป็นชิ้นที่ timeless นะคะใส่ได้ตลอดใส่ได้กับหลายโอกาสนะคะทรายคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีค่ะทุกคนสรุปนะคะสำหรับการโละเสื้อผ้านะคะ 1. เลือกเสื้อผ้าที่มันเป็นสไตล์ของเราก่อนเราคิดก่อนว่าสไตล์เราประมาณไหนนะคะ และ 2. เสื้อผ้าตัวไหนที่ไม่ใช่สไตล์เรานะคะ แล้วก็ใส่ไม่สบายใส่แล้วไม่เข้ากับสัดส่วนของเรานะคะซื้อมาแล้วถึงแม้จะแพงแต่ว่าไม่เข้ากับเราเนี่ยทรายก็คิดว่าโละนะคะและสุดท้ายนะคะพอเรา เลือกแล้วนะคะ เราแยกประเภทของเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราอาจจะกำหนดว่าอย่างเช่นเสื้อทีเชิ้ตเนี่ยเราจะมีกี่ตัวนะคะ เสื้อคาร์ดิแกนมีกี่ตัว กางเกงมีกี่ตัว กางเกงยีนมีกี่ตัวคือเรา มีเสื้อผ้าน้อยแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกใส่แล้วก็ mix and match ได้กับหลายๆตัวนะคะ พอใส่แยกชนิดต่างๆของเสื้อผ้านะคะ ทรายจะมี 2 คำถามนะคะที่ทรายถามอยู่เป็นประจำนะคะว่า 1. เสื้อผ้าตัวเนี้ยฉันชอบมากไหม และ 2 นะคะ เสื้อตัวเนี้ยฉันได้ใช้ประโยชน์จากมันเยอะไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการเก็บเสื้อผ้านะคะทรายต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละคนนะคะก็จะมีบ้านที่แตกต่างกัน ตู้เสื้อผ้าที่แตกต่างกันนะคะ ขนาดตู้เสื้อผ้าก็ต่างกันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้กฎง่ายๆเลยก็คือสำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่นะคะ ก็อาจจะแขวนเสื้อกางเกงไว้ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่อาจจะมีพื้นที่ไม่เยอะอาจจะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมีลิ้นชักหรือว่ากล่องใส่เสื้อผ้านะคะ ก็อาจจะเลือกแขวนเสื้อผ้าที่ ชิ้นหนาที่มันพับแล้วมันเปลืองพื้นที่ในลิ้นชักนะคะ หรือว่าชุดที่อาจจะยับง่ายนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเสื้อยืดหรือว่าเสื้อต่างๆนะคะ ที่สามารถพับได้เราก็เก็บไว้นะคะ ในลิ้นชักหรือว่าในตู้ที่เรามีนะคะ และวิธีการพับเสื้อผ้านะคะทรายคิดว่าวิธีที่ได้ผลก็คือเป็นของคอนโดมาริเอะนะคะ สามารถดูวิดีโอการพับเสื้อผ้าของเขาได้เลยนะคะทรายก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันแล้วรู้สึกว่ามันดีนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าเสื้อผ้าที่เราพับไว้เนี่ยมีตัวไหนบ้างเลือกใส่ง่ายนะคะสำหรับคนที่อยู่ประเทศหนาวนะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องแยกเสื้อผ้าฤดูหนาวกับฤดูอื่นนะทรายแนะนำถ้าหมดฤดูแล้วก็ให้แยกนะคะ แยกออกเพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่เก็บเสื้อผ้าที่เราต้องใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ นอกจากนี้นะคะ บางคนก็ยังจะมีเสื้อผ้าที่ใส่ออกไปเที่ยวนะคะ เสื้อผ้าที่เราจะใส่ไปเที่ยวเนี่ยบางทีเราก็อาจจะแยกเก็บไว้ในกล่องต่างหากก็ได้นะคะ ไม่ต้องเก็บรวมกับเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าค่ะ บางคนอาจจะมีเสื้อผ้านะคะที่แยกออกมาแล้ว แต่ว่าเป็นกลุ่มที่เป็นแบบไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะให้ต่อขายต่อหรือว่าบริจาคต่อดีนะคะทรายก็แนะนำว่าอาจจะแยกเก็บไว้ในถุงหรืออะไรที่เราเข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็กำหนดเวลาว่า ฉันจะใช้เวลานานเท่าไหร่จนกว่าที่ฉันจะเริ่มตัดสินใจ let it go นะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะมีเสื้อผ้าเก็บไว้ในจุดต่างๆของบ้านนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน เมื่อเราแยกเสื้อผ้าออกมาแล้วนะคะ เราทำอะไรกับเสื้อผ้าได้บ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ เราทิ้งไปเลยค่ะทุกคนถ้ามัน ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ มันขาดมันเป็นรูมันไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนก็ทิ้งนะคะสองเลยก็คือตัวไหนบริจาคได้ก็บริจาคนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะคะ แล้วต่อไปก็ถ้ามันแพงเราเสียดายหรือว่ามันก็ยังสภาพดีอยู่ไม่ค่อยได้ใส่แล้วก็จะขายต่อแล้วก็จะได้เงินมาเก็บหรือว่าเอาไปซื้อเสื้อผ้าอื่นต่อก็ได้นะคะ บางตัวถ้าเรารู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆ แล้วก็เสื้อตัวนี้เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่เรารู้จักเราก็อาจจะให้เขาก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามคลิปชีวิตติดมินิมอลนะคะ แล้วก็การเขียนคอมเมนต์ต่างๆ ซึ่งทรายรู้สึกว่าโอ้มัน ดีมากเลยค่ะที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะทรายก็ได้เรียนรู้จากทุกคนไปด้วยนะคะ ถ้าใครมีเคล็ดลับอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับการแยกจัดสะสางเสื้อผ้านะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ มาแชร์ข้อมูลกันค่ะทุกคน วันนี้ทรายก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม Penpisut Story พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย